สำหรับใครนะครับที่มองหาร้านเติมเกม FC Mobile เติมพาร์ทหรือเติมเกมมือถือราคาถูก ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ผมขอแนะนำนะครับร้าน CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เท่านั้นนะครับ ก็สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้นะครับคุณอยู่ในช่อง BungFCM นะครับวันนี้นะครับพี่บังจะมาแนะนำนะครับ CM นะครับตามงบนะครับตั้งแต่ 100M นิดๆนะครับไปจนถึงนะครับ 1000M เลยนะครับผมคัดมาแล้วนะครับเอาที่ใช้งานได้ดีใน patch ปัจจุบันนะครับเท้าส่วนใหญ่นะครับที่ผมคัดมานะครับจะเป็นเท้านะครับ4/5 เกือบทั้งหมดเลยนะครับจะมีแค่ตัว top ๆนะครับที่เป็นเท้า 35 ใน patch ปัจจุบันนะครับแต่ OVR มันเยอะนะครับผมก็เลยยังเอาเข้ามาอยู่นะครับเพราะว่ามันเก่งนะเพราะมันเป็นตัวปัจจุบันนะครับ ส่วนไอ้ตัวเก่าๆนะครับผมจะคัดมาแค่ 4-5 นะครับที่เล่นได้นะครับพลังงานน้อยเกินผมก็อาจจะไม่เอามานะครับถ้า stat ไม่ได้ดีนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าจะมีตัวไหนกันบ้างนะครับก็มากันที่ตัวแรกเลยนะครับ งบประมาณ 100M กลางๆนะครับไม่น่าเกิน 100M กลางๆนะตัวนี้ก็คือชวายสไตเกอร์นะครับตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างครบเครื่องนะครับเพราะว่า work rate จะเป็น box to box ด้วยนะครับส่วน stat นะครับจะมีทั้งเกมรุกเกมรับเลยนะครับการยิงก็ดีนะครับ skill ก็ค่อนข้างครบเครื่องเลยตัวนี้เด่นที่พลังงานกับ work rate นะครับเป็นตัวที่เล่น box to box ได้เก่งตัวหนึ่งเลยนะครับตัวนี้ผมยังแนะนำให้เล่นอยู่นะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่และงบยังไม่เยอะนะครับซื้อทั้งทีก็เอาใช้ยาวๆไปเลยนะครับ OVR ได้ 98 ด้วยนะครับจริงๆอ่ะผมจะเอากูลิต 97 เข้ามานะครับแต่ผมก็ไม่แนะนำเท่าไหร่แล้วครับเพราะ OVR มันก็จะดันไม่ได้แล้วนะถ้าคนเล่นหลายๆโหมดนะครับเอา 98 ขึ้นไปยังจะดีสักกว่านะครับเพิ่มเงินก็ถูกกว่าด้วยเพราะกูลิตตัวนั้นนะครับขึ้น 100 200M แล้วนะครับตัวนี้ยังถูกกว่านะครับได้ OVR ที่มากกว่าด้วยใช้ทดแทนกันได้นะครับเป็น box to box เหมือนกันจะเสียเปรียบเรื่องเท้าเท่านั้นเองนะครับ ส่วนตัวต่อไปนะครับก็คือซอกเตสนะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างเก่งเลยนะครับเหมือนกุลิตอีกตัวนึงเลยนะครับเพราะว่าได้เท้า 55 นะครับผมแล้วก็พลังงานค่อนข้างดีนะครับท่า skill ก็ครบนะครับ skill อาจจะน้อยลงไปนิดนึงนะครับมีแค่ยิงไกลนะครับที่เด่นๆนะครับแต่ status โดยรวมนะครับผมมองว่าเก่งโคตรๆเลยครับสำหรับ OVR 98 นะครับแล้วก็งบไม่ได้เยอะด้วยครับ100กว่า M เองนะ work rate จะเป็นสูงกลางนะครับตัวนี้จะเป็นเน้นบุกหน่อยนะมันจะเป็นตัวที่เติมเกมรุกค่อนข้างบ่อยครับจะเกมรับจะไม่ค่อยได้เด่นมากนะตัวนี้ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นแฟรงค์ไลการ์ดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแนวคล้ายๆ box to box นะครับแต่จะเป็น work rate กลางๆนะครับ skill ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับแต่ตัวนี้จะเด่นที่ stat ที่ค่อนข้างดีนะครับ stat นะครับเห็นไหม90 กว่าๆนะครับถึงมีแค่ 80 นะครับที่เป็นการยิงนะครับ status จะคล้ายๆวีเอล่านะครับวีเอล่าจะด้อยเรื่องการยิงถ้าเทียบกับตัวอื่นนะครับแต่ที่เหลือนะครับถือว่าโหดมากๆเลยครับมีทั้งการตั้งรับที่ดีนะครับสภาพร่างกายที่ดีนะครับความคล่องตัวก็สูงนะครับฝีเท้าก็ดีนะครับเท้า 4-5 นะครับเท้าไม่น่าเกลียดร่างกายก็แจ๋วเลยนะครับดูเถอะครับแล้ว OVR ได้มาถึง 100 เลยนะครับตัวนี้ค่อนข้างเด่นมากๆเลยครับงบก็ไม่ต้องเยอะด้วยตัวนี้ก็ประมาณ 200M เองครับ มาที่ตัวต่อไปนะครับก็คือเอมิลี่นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่เลยนะครับเป็นกิจใหม่อยู่นะครับตัวนี้ เล่นได้สบายเลยนะผมว่าดูจาก status ที่มี 100 ด้วยนะครับการส่งบอลที่ค่อนข้างสูงแล้วก็เกมรับไม่ได้ด้อยเลยนะครับพลังงานก็ค่อนข้างดีนะครับ 4.5 ดาวนะครับ CM ส่วนใหญ่อะผมแนะนำให้เป็น 4.5 นะเพราะมันวิ่งค่อนข้างเยอะครับมันขึ้นลงขึ้นลงเสมอเลยครับต่อให้เป็นจะ work rate ยังไงก็วิ่งขึ้นลงนะครับผมแนะนำให้เล่น 4.5 ดาวขึ้นนะครับกำลังดีเลยครับที่ผมคัดมาก็ประมาณนี้หมดเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็น work rate สูงกลางนะครับจะเป็นแนวบุกเติมเกมรุกนะครับอายุยังน้อยนะแต่ status ให้มาเยอะมากนะครับตัวนี้อนาคตนะครับการ์ดหน้าๆอาจจะเก่งมากๆเลยนะครับตัวนี้ข้อเสียมีอย่างเดียวนะตัวอาจจะเล็กไปนิดนึงแต่ผมมองว่าก็ไม่ได้เล็กขนาดนั้นนะครับด้วย stat ที่แลกมานะครับค่อนข้างดีเลยอาจจะแบบดูเล็กแต่ไปดูความแข็งแกร่งนะครับเบียดพวกกองหน้าเบียดปีกยับได้เลยนะครับตัวนี้ถ้าไปอัพร่างกายนะกำลังแจ่มเลยตัวนี้นะครับ ตัวต่อไปนะครับก็ meta ตลอดกาลนะครับสำหรับ patch นี้นะครับก็คือวีเอล่านะครับร่าง 99 นะครับตัวนี้ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากเลยค่อนข้างเก่งและครบเครื่องนะครับ stat 90 เกือบหมดนะครับเนี่ยมีการยิง 88 นะครับที่ด้อยลงมานิดนึงนะครับส่วนพลังงานนะครับตัวนี้เล่นได้ทั้งเกมครับไม่ต้องมีสำรองเลยนะครับส่วน skill นะครับมีหม่งทรงพลังนะครับเท้า 4-5 นะครับร่างกายนี่แจ๋วเลยครับไม่ห่วงเลยเรื่องนี้นะครับ work rate จะเป็นกลางสูงนะครับตัวนี้ไปจับไปยืน CDM ก็โคตรเก่งเลยนะตัวนี้ค่อนข้างครบเครื่องและอเนกประสงค์ที่สุดแล้วนะครับที่ผมดูมานะใน patch ปัจจุบันนะครับ ส่วนตัวต่อไปนะครับก็คือเดอร์เคานะครับตัวนี้จะไม่ใช่ร่างปีกนะครับจะเป็นร่าง CM นะครับตัวนี้จะคล้ายๆในส่วนของสไวสไตเกอร์นะครับจะ stat คล้ายๆกันเลยนะครับแต่เหนือขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะว่าเป็น OVR 100 นะครับ stat ก็จะได้เพิ่มมานะครับค่อนข้างสูงเลยนะครับถ้าโดยรวมนะครับนับแล้วมี skill หม่งทรงพลังนะครับส่วนสูง 183 นะครับตัวไม่ได้เล็กมากนะครับเท้า 45 นะครับ work rate ตัวนี้จะเป็นสูงสูงเป็น box to box ที่ค่อนข้างเก่งเลยครับเพราะพลังงาน 5 ดาวด้วยครับวิ่งทั้งเกมผมบอกให้ไม่มีแดงอ่ะมีแดงก็คงแดงประมาณ 80 กว่านาทีแล้วนะตัวนี้เล่นได้โดยไม่ต้องมีสำรองเลยครับโคตรเก่งนะตัวนี้ยังเป็นตัว 1 ตัวนะครับที่เป็นเพชรในตมและแนะนำให้ซื้อนะครับงบประมาณไม่เกิน 300M นะผมว่าตัวนี้นี่ค่อนข้างเก่งมากๆเลยครับดัน OVR ได้สบายนะ100นี่เอาไปดันทีม100ขึ้น107ได้ด้วยนะครับ ก็มาที่ตัวต่อไปนะครับก็คือซาวิกนะครับตัวนี้นะครับเด่นที่สภาพร่างกายค่อนข้างดีนะครับ stat โดยรวมถือว่าค่อนข้างสูงเลยครับเด่นที่เรื่องส่งบอลแล้วก็เท้า 55 นะครับพลังงานก็ดีมากๆครับท่า skill ได้ 4 ดาวด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากเล่นท่านะครับแล้วก็พลังงานดีเล่นได้ทั้งเกมเลยนะจริงๆอ่ะตัวนี้ผมค่อนข้างแนะนำเลยนะครับเม็ดแดงถูกมากๆครับ work rate เป็นสูงกลางนะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างเป็นแนวตัวบุกนะแต่เกมรับดันดีนะครับเพราะว่า stat ขึ้น 90 หมดเลยนะในเกมรับนะครับตัวนี้ยังเป็น1ตัวที่แนะนำให้ซื้อนะครับ ก็มาที่ตัวต่อไปนะครับก็คือยาย่าตูเล่นะครับผมเพิ่งได้มาเหมือนกันตัวนี้นะครับค่อนข้างพิ้วนะครับเป็นตัวที่ตัวค่อนข้างใหญ่นะครับแต่พิ้วมากๆพลังงานก็ดีนะครับถ้า skill ดันได้4ดาวด้วยครับ skill ครบเครื่องเล่น manager เก่งมากๆครับ OVR 100 ยังดัน OVR ได้ไกลอยู่นะครับ Work Rate จะเป็น Box to Box นะครับตัวนี้เก่งมากๆนะครับเป็นอันดับ top ต้นๆเลยนะของ Work Rate Box to Box นะครับตัวนี้ผมให้ติด top 3 เลยใน Box to Box นะครับตัวนี้ยังถือว่าแบบต้นๆนะเผลอๆผมให้อันดับ1ด้วยนะตัวนี้แนะนำให้ซื้อนะครับเม็ดแดงนะถูกมากๆครับประมาณ 300M เองนะครับ ก็มาถึงตัวต่อไปนะครับสำหรับ OVR นะครับตัวนี้ได้ถึง 101 เลยนะครับก็คือเวลอนนะครับเวลอนนะครับ stat จะคล้ายๆในส่วนของซาวิกนะครับแต่เกมรับจะค่อนข้างด้อยกว่านะครับ work rate ตัวนี้จะเป็นกลางๆนะครับจะยืนแถวๆกลางสนามนะครับไม่ได้สุดเหมือน box to box นะครับ skill ค่อนข้างครบเครื่องนะครับตัวนี้นะครับผมแนะนำให้เอาเข้ามาเพราะว่าสามารถดัน OVR ได้แล้วเล่นได้นะครับต่อให้ไม่ได้เด่นเท่าตัวที่ผมบอกมาก่อนหน้านี้นะครับเช่นซาวิกนะครับหรือว่าวิเอล่านะครับแต่ตัวนี้นะครับไม่ได้ด้อยไปกว่ามากนะครับเท้าได้ 4-5 นะครับร่างกายดีนะครับแล้วได้ OVR ถึง 101 นะครับตัวใครที่อยากทำทีม manager นะครับแล้วงบไม่ได้เยอะมากนะครับผมแนะนำให้ซื้อเวลอนนะตัวนี้ยังเล่น Head to Head และ Manager ได้ดีโคตรๆอยู่นะครับแต่หนักไปทาง Manager มากกว่าเพราะว่าเน้นเอาไปดัน OVR นะครับพลังงานไม่ได้ด้อยเลยนะครับ 4.5 ดาวสบายๆครับ ก็มาถึงตัวต่อไปนะครับก็คือรุดกุลิตนะครับตัวนี้ก็ top ต้นๆแล้วกันครับสำหรับ CM นะถ้าไม่นับ OVR นะครับตัวนี้ถือว่าเก่งมากๆนะครับลองดู stat นะครับที่เกือบ100หมดเลยนะครับข้างหน้านะครับเกมรับนะครับก็เกือบ90นะครับ89นะครับเด่นที่เท้านะครับ55แล้วเด่นที่พลังงาน 5 ดาวครับถ้า skill ได้ 4 ดาวแล้วก็ skill ค่อนข้างดีครับ skill ผมนึกว่าปีกผมนึกว่ากองหน้านะครับ skill เนี่ยไม่มียิงไกลนะครับตัวนี้ manager อาจจะด้อยกว่าหลายๆตัวนะครับที่มี skill ยิงไกลนะครับ work rate ตัวนี้จะไม่เหมือน 97 นะครับจะเป็นสูงกลางนะครับตัว 97 จะเป็น box to box นะครับผมมองว่าด้อยลงมานิดนึงนะครับมันเหมือนแบบทำให้กูลิตนะครับเป็นตัวบุกมากกว่าเดิมนะครับไม่ใช่ตัวที่จะครบเครื่องเหมือนตัว 97 นะครับแต่ผมก็แนะนำนะครับถ้าจะซื้อทั้งทีนะครับซื้อตัวนี้ไปเลยเพราะว่าได้ OVR ที่ค่อนข้างสูงในยุคปัจจุบันนะครับที่ดัน OVR ไปต่อได้นะครับเล่นต่อได้ยาวๆเลยนะครับ ก็มาที่ตัวต่อไปนะครับ คาฮาโนกลูนะครับตัวนี้ค่อนข้างเก่งเลยนะครับใน OVR 102 นะครับ stat 108 นะครับโอ้โหการส่งบอลที่ค่อนข้างโหดมากๆเลยครับและการเลี้ยงบอลที่ค่อนข้างพิ้วนะครับแถมได้เท้า 55 ด้วยนะตัวนี้ค่อนข้างเก่งนะครับมากิจใหม่ด้วยครับกิจฮาโลวีนนะครับตัวนี้ค่อนข้างเก่งแบบโอ้โหดูพลังงานนะครับ 4.5 ดาวถ้า skill ได้ 4 ดาวด้วยนะครับพลังงานอาจจะดูด้อยกว่าบางตัวที่เป็นพลังงาน 5 ดาวนะครับแต่แลกมาด้วยนะครับถ้า skill ที่ขึ้นมาถึง 4 ดาวนะครับตัวนี้เล่นได้พิ้วเหมือนกองหน้าเล่นเหมือนปีกได้เลยนะครับตัวนี้ยืน CAM ได้ด้วยนะครับเพราะว่าเท้า 55 นะครับค่อนข้างเก่งมากๆเลยนะครับตัวนี้ Work Rate จะเป็นสูงสูงนะครับตัวนี้เป็นคล้ายๆ Box to Box นะครับเอาไปยืน CAM ก็จะลงมาเล่นเกมรับนะครับเอาไปยืน CDM ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับเป็น Box to Box นะครับแต่เกมรับ stat เกมรับไม่ได้เวอร์มากนะครับเป็น 80 ต้นๆกับ 90 นะครับแต่ผมแนะนำนะครับตัวนี้ไปยืน CAM ได้สบายเลยครับยืน CM ก็ได้นะครับเก่งมากๆเลยครับ ใครที่อยากอัปเกรดจากกุลิตมานะมาเล่นตัวนี้ก็ได้ครับไม่ได้แพงนะราคาพอๆกับกุลิต 99 ด้วยซ้ำนะครับแต่ดัน OVR ได้ไกลนะครับเพราะดูนะครับเป็น CM ที่ OVR ถึง 102 เลยนะครับแนะนำให้ซื้อนะตัวนี้เก่งมากๆเลยครับ ก็มาถึงตัวต่อไปนะครับ ก็คือวิเอร่าร่างใหญ่สุดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือกิจ Hall of Legends นะครับ เก่งมากๆครับ stat เกือบ100ทุกอันนะครับ การยิงนี่เสริมขึ้นมาถึง 90 แล้วนะครับ ไม่ด้อยแล้วนะตัวนี้จะด้อยเหมือนเดิมก็คือท่า skill 3 ดาวครับ แต่ CM เราไม่คิดอะไรมากครับ เอาไปยืน CDM เลยยังได้ครับ ตัวนี้จะเด่นนะครับที่ร่างกายเหมือนเดิมเลยครับ มีท่าโหม่งทรงพลังแล้วก็ท่าที่เพิ่มมาใหม่ครับความเป็นผู้นำนะครับ work rate ยังเหมือนเดิมนะครับเป็นกลางสูง ตัวนี้แนะนำให้ไปยืน CDM ก็ได้ครับ หรือว่ายืน CM ก็ได้ถ้าใครชอบแบบนี้นะครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือเซนาดีนซีดานนะครับ ตัวนี้เก่งครับ ไม่รู้จะพูดยังไงกับตัวนี้เลยครับ เพราะว่าร่างก่อนนะครับ เกมรับมันจะด้อยกว่านี้นะครับ ผมเลยแบบไม่ค่อยแนะนำให้เล่นนะครับ แต่พอมันเป็นร่างนี้นะครับ เกมรับมันเกือบ 90 แล้วนะครับ แล้วฝีเท้านะครับถึง 96 นะครับ ผมนึกว่าปีก ผมนึกว่ากองหน้าตัว OVR 90 กว่านะครับ โอ้โห เก่งมากๆเลยครับ เพราะ skill ค่อนข้างครบเครื่องนะครับ มีส่งลูกไกลนะครับ มีปั่นโค้งนะครับ มีเหนือชั้น แล้วก็มี playmaker นะครับ เก่งมากๆเลยครับเพราะพลังงานนะครับ 4.5 ดาว แล้วท่า skill ได้ถึง 5 ดาวเลยครับ ผมบอกเลยว่าจอมพลิ้วเลยตัวนี้นะครับ work rate จะเป็นกลางสูงกลางนะครับ ตัวนี้จะเป็นแนวเกมบุกนะครับ status โดยรวมถือว่าดีมากๆเลยครับ ผมแนะนำให้ซื้ออยู่นะครับ ประมาณ 6-700M เนี่ยถือว่าเก่งมากๆครับ ดัน OVR ได้ด้วยนะตัวนี้ แล้วก็มาถึง OVR ระดับ 103 กันแล้วนะครับ ก็คือยายาตูเล่นะครับ ร่าง top ล่าสุดนะครับ เป็นร่างของ กิจฮีโร่นะครับ ตัวนี้ถือว่าเก่งมากๆครับ แต่ work rate นะครับมันจะด้อยตัวกับตัวเก่านิดนึงนะครับ มันจะไม่ค่อยสุดนะครับ เป็น work rate กลางๆนะครับ บางคนยังบอกว่าถ้าจะเอาตัวนี้เม็ดแดงนะครับ กลับไปซื้อตัว 100 เม็ดส้มจะเก่งกว่านะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เรื่อง AI นะครับ แต่ผมบอกเลยว่าตัวนี้ก็ยังสุดนะครับ เพราะว่าสามารถดัน OVR ได้ในงบที่ไม่ได้แพงนะ ผมมองว่า OVR 103 ตัวเนี้ย ในตำแหน่งกองกลางอ่ะไม่ได้แพงเวอร์เท่ากองหน้านะครับ ผมมองว่าเก่งมากๆครับ เพราะพลังงานได้ถึง 5 ดาว ถ้า skill ก็ 4 ดาวนะครับ มียิงไกลอันเนี้ย skill ยิงไกลเนี่ยเป็น skill ที่ครบทำให้กองกลางนะครับ หรือว่า CAM CM เนี่ยครบเครื่องมากๆครับ มีโอกาสที่จะยิงบ่อยแล้วก็ยิงได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าการยิงมีถึง 99 เลยครับ ตัวนี้อัปเกรดมาค่อนข้างเยอะนะครับ stat โดยรวมถือว่าแจ๋วโคตรๆครับ work rate จะเป็นกลางๆนะครับที่ติดนิดนึงนะครับ แต่แลกมาด้วยราคาที่มันไม่ได้เวอร์นะครับ เหมือนพวกกองหน้านะครับ เหมือนพวกตำแหน่งอื่นนะครับ ถือว่าเก่งมากๆ ผมแนะนำให้ซื้อนะครับ ตัวนี้เก่งมากๆเลย ดัน OVR ได้ชิวๆเลยครับ ก็มาถึงตัวต่อไปนะครับก็คือเซโรบาโตนะครับ ตัวนี้นะครับจะเด่นเรื่องพลังงานนะครับ และท่า skill ที่เป็น 5 ดาวนะครับ แต่จะด้อยเลยนะครับ เรื่องร่างกาย 172นะสูงเตี้ยมากนะ สูง 172นี่ถือว่าเตี้ยมากๆครับ แล้วก็เท้าที่ถนัดเป็น 53 ด้วย แต่แลกมาด้วย stat ที่ดี และพลังงานท่า skill ที่ดีนะครับ แต่ก็จะมา nerf เรื่อง skill ลงมาอีกนะครับ ตัวนี้มันจะทำให้ balance นะครับ stat ดีไปเลย พลังงานดีไปเลย แล้วก็ท่า skill ดีไปเลย แต่จะมา drop ทั้ง 2 อย่างนะครับ มันจะทำให้สมดุลกันนะครับ ตัวนี้ยังเด่นนะครับ เรื่องการดัน OVR นะครับ แล้วการเล่นที่ค่อนข้างโอเคนะครับ ไม่ได้เด่นมาก แต่ถือว่าโอเคนะครับ ใน 103 นะครับ ไม่ได้แพงมากนะครับ ประมาณ 1000M นะ ตัวนี้ถือว่าก็ยังเก่งอยู่ครับ ยังเล่นได้สบายครับ Work rate จะเป็น box to box ด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าพลังงานได้มาถึง 5 ดาวนะครับทำให้เล่น box to box ได้สบายนะครับ ตัวนี้ ก็มาถึงตัวต่อไปนะครับ ตัวที่ผมมองว่าสุดกว่าเซโรบาโตนะครับ ก็คือมัตเทอุสนะครับ ตัวนี้จะเป็น work rate นะครับ box to box เหมือนกันนะครับ แล้วส่วนสูงก็พอกันนะครับ แล้วเท้าจะดีกว่าด้วยนะครับ stat โดยรวมเหมือนเลยครับ เหมือนเซโรบาโตเลยครับ แต่ดีที่ skill นะครับ มียิงไกล พลังงานได้ 5 ดาวเหมือนกันนะครับ ถ้า skill ต่อให้ไม่ได้ 5 ดาวนะครับ แต่ผมมองว่า 4 ดาวเพียงพอแล้ว เป็น box to box เหมือนกันที่ทุกอย่างนะครับ กินเซโรบาโตหมดเลย ถ้ามีงบเพิ่มมาอีกนิดนึงครับ ผมบอกให้มาเอาตัวนี้ดีกว่า ผมบอกเลยว่าเก่ง เก่งมากๆครับ อัพร่างกาย อัพโล่ได้เลยนะครับ ตัวนี้เล่นได้ยาวๆครับ OVR 103 นะครับ ดัน OVR ทีม 108 107 ได้สบายเลยครับ ใน patch ปัจจุบันนะครับ ยังเป็นอันดับต้นๆของ patch อยู่นะครับ ตัวนี้ ก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับการแนะนำนะครับ CM ตำแหน่งที่สำคัญนะครับ เป็นตำแหน่งหนึ่งที่สำคัญในการเล่นเกมเลยครับ เพราะว่ามันได้ทั้งรุกทั้งรับนะครับ เป็นตำแหน่งที่ครบเครื่องนะครับ ผมก็คัดมาตัวที่ค่อนข้างครบเครื่องในหลาย ๆ ด้านนะครับ ถ้าบุกดีแต่รับด้อยไปเลยนะครับ ผมก็จะไม่เอาเข้ามานะครับ ผมมองว่าใน patch ปัจจุบันนะครับ การที่จะซื้อตัวใดตัวใดตัวหนึ่งสักตัวครับ มันต้องคิดเยอะนะครับ เพราะว่าตลาดมันพังนะครับ ตลาดมันฟ้าด้วย ผมจะแนะนำเม็ดที่มันไม่ทำให้เพื่อนๆติดดอยด้วยนะครับ ผมแนะนำให้ขายได้กลับขายคืนกลับได้ทุกตัวเลย ที่ผมแนะนำไปนะครับ ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ